'Cause maybe I could change your mind to see me different, and I could get your eyes on my prescription. And maybe all it takes is the same vision for me to get your heartbeat going just as fast as mine. And then I could be your guy. You know I keep you by my side. But maybe I'm just blind, or maybe I'm too serious. La da la da la.
วันนี้เช้าวันใหม่แล้วนะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยการกินของหวาน
King Kong, was King Kong?
Schokokuchen.
Mit Sahne, ja.
Und ich nehme Milchkaffee. Aber Kuchen. นี่แหละของอร่อย อุ๊ย Danke.
Ja, kein Problem.
เค้กช็อกโกแลตเหมือนกัน แล้วก็ของฟิลิปเป็น chai latte ใช่ไหม Chai latte ของน้อง
Ich habe gehofft, die haben Frankfurter Kranz.
อุ่น นะนี่เราสั่งเป็นกาแฟนะคะ กาแฟนม นี่เลยเค้กเรามาชิมเค้กกันเลย เค้กช็อกโกแลต ช็อก
Hm.
เค้กแห้งจังเลย ดูดิ เป็นแห้งๆอ่ะทุกคน <laughs> Oh ja.
Das ist schön warm, das kannst du zu Hause <laughs> anziehen.
<laughs> Oh ja. Fluffy.
Das kannst du zu Hause anziehen.
Das
L.
Ultra warm.
Für unter.
Weiß nicht, Druck, das hat mit Hals auch. Hier kannst du anfassen.
Von Länge schon, aber von Breite ist es nicht so.
Und Breite.
Ah, du willst.
Ja. <laughs>
Ja, ich Schau, ist auch nicht schlecht,
อ๋อนี่เล็ก
wenn du deine Sneakers anhast.
เออ สองคู่นี้ 13 ยูโร
Guck, hier ist Unterwäsche. Guck.
กกน เดี๋ยวขอเลือกกกนก่อนนะคะทุกคน
Auch zwei.
โอเค เจอ ยาเก็ตถูกใจ
Da habe ich meine Thermo-Geschichte.
ยะถูกไหม ไซส์ S อันนี้คือทีเชิ้ต
Hm.
เนาะ สวยน่ารักดี แต่เราจะลองใส่แจ็คเก็ตดูนะคะด้วย
Ja,
โคงเคงเกินไป โอเค ไม่เอาดีกว่า เอาแค่ทีเชิ้ต เรียบร้อย อยู่ในนี้นานเริ่มอุ่นนะทุกคน ต้องเดินออกไปข้างนอกบ้าง โอ้ นี่ดีดีดี
Darauf.
มาเข้ามาดูรองเท้าต่อ ดูดิ
So ein Puma, 50 Euro.
ลอง
44,5, ja, ist meine Größe. Aber ich will noch andere mitnehmen.
เนี่ย <laughs> เลือกเลือกเลือก ไง Und
Ein paar andere.
มันสวยอยู่ ลดราคาด้วย
Bei dem?
อันนี้สวยแต่ว่าไซส์มีแต่ไซส์เล็กกว่าเท้าฟิลิกแฮะ
Gesagt.
<laughs>
<laughs> Ja, mir hätten die echt gut gefallen, Mann.
สีแดง เออ black thing
Ah.
ถ้าถามแพรว่าแพรชอบอันนี้ แพรชอบ Adidas
Ja, ich auch.
Adidas สวย
Findest du die nicht schön?
แต่พูม่าก็สวย แล้ว ตัดสินใจไม่ได้เลยคู่ไหน เขาชอบคู่นี้สวย
Du magst sie mehr, gell?
เนี่ย ตัดสินใจ <laughs> ตัดสินใจครับ ตัดสินใจ สรุปก็คือ Adidas นะคะทุกคน
Die Schuhe sind eh immer noch.
สวย รอนะคะ ตอนนี้รอให้พนักงานเอาไซส์ของฟิลิก <laughs> ใส่กล่องให้อยู่ อันนี้ New Balance Magst du auch New Balance?
Ja?
Du musst den nochmal suchen, weil der hat den nicht gefunden, nur in Schuhgröße 43 leider.
Ah, okay, okay.
Den sucht er jetzt auch nochmal.
โอเค อันนี้รองเท้าเด็กโต อันนี้รองเท้าเด็กเล็ก น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลย ดูคู่นี้ <laughs> ดูเท่ากับมือเลย น่ารักนะคะ กระจิ๊ดติด มีซูเปอร์สตาร์ของเด็กๆด้วย ไนกี้สำหรับ เด็ก อันเนี้ยน่ารักมากเลยดูดิ สำหรับ baby ก็มีนะ <laughs> baby size สรุปนะคะก็คือ มีแค่ ไม่มีไซส์ของฟิลิกนั่นเอง อุตส่าห์รอตั้งนาน
Einen haben sie.
มีแค่ข้างเดียวเป็นรองเท้าข้างซ้ายนะคะเนอะ
Hier Was denn?
เนอะไซส์ 44 ที่ฟิลิกใส่ได้ มีแค่ตัวสำหรับ ลองนะคะสำหรับลอง แต่ไม่มีในสต็อกขายนะ อุตส่าห์รอตั้งนาน สุดท้าย มีแค่ข้างเดียวข้างซ้าย เออ
Was ist mit dem anderen Schuh?
ดี
Hat den jemand gefressen oder was?
<laughs> อย่า เข้ามาร้าน JD ดู
Ist ja auch gekommen mit dem
<laughs> มีไหม มันน่าจะมีเซลล์คล้ายๆกันนะ เยอะ Adidas นะครับ มันจะมีเหมือนคู่นั้นไหม Ist ähnlich so, oder? Aber ร้านนี้เหมือนจะไม่มีแฮะ เหมือนคู่ ที่เราถูกใจ ไม่ใช่จะได้สั่ง ออนไลน์เหรอเนี่ย ดูไนท์ไหม ไนท์ดูดิ มันมีแต่สีอื่นอะ เป็นสีเงิน อันนี้เป็นซูเปอร์สตาร์ก็ลดราคา7ฟิลิกไปถามดู จะเอาแบบซูเปอร์สตาร์
Nein.
มันก็โอเคอยู่ รุ่นนี้ไม่มีเก่านะซูเปอร์สตาร์ ใส่ได้ตลอด ไปถามเขาดู เห็นเซลล์แต่ไม่ติดราคาไว้ คู่ที่ถูกใจดันไม่มีไซส์ ดูออนไลน์นะ ถ้าเจอ คู่นั้นในออนไลน์ก็จะซื้อออนไลน์ทุกคน สรุปสั่งออนไลน์ดีกว่า ไม่มีคู่ถูกใจ พอเจอคู่ถูกใจก็ดัน มีข้างเดียวซะด้วย เดี๋ยวเราเข้า H&M ดูก่อน เผื่อจะเจออะไรถูกใจ เสื้อ เป็นรูรู <laughs> รองเท้านี้น่ารักดีนะ ตะมุตะมิ เป็น business look นะ
Oh, hier ist
โอ้ <laughs> มาเฮียบรา
Hier ist Bra und Unterhose.
เมื่อกี้อยู่ Uniqlo ไม่ได้นะคะ บรากับ ก็นอเดี๋ยวเราขอเลือกดูก่อน ตอนนี้นะคะ เรามาถึงร้านนี้ ก็คือเป็นร้านประจำร้านหนึ่งของเราเลย ถ้าจะชอบมาดู เนาะ This is me.
แบบ เขียนจดหมายประมาณนี้ การ์ดอวยพร น่ารัก Work and weekly plan journey นี่หนังสือภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าคนย่านนี้เป็นย่านคนญี่ปุ่นเยอะเนาะ นิตยสารการ์ตูน มีอัปเดตตลอด ก็คือคนญี่ปุ่นจะไม่ตกเทรนด์เลยถ้าอยู่ที่นี่นะคะ <laughs> คาวาอิ sticker book คาวาอิ sticker book คุกกี้ น่ารัก ย่า ไอติม หมา นี่ไง เอง นี่เลย น่ารักไหมลูก ส่วนอันนี้ ดอกไม้ อันนี้ก็สวยนะเราจดโน้ตสวยๆนะทุกคน อันนี้อะไร อ๋ออันนี้สอนวาดรูป อันนี้ เป็น sticker book bullet journal สำหรับเขียน plan นะคะ อันนี้น่าจะดี มีแบบ เป็นเดือน เดือนวัน แล้วก็ปฏิทินแบบเนี้ย เราสามารถเอาไปแปะ ตกแต่ง บันทึกสมุดบันทึกของเราได้ สรุปได้สองเล่มนี้นะคะ ก็จะมี หนังสือการ์ตูนมังงะด้วยของภาษาญี่ปุ่นก็มี เทปต่างๆเทปน่ารักน่ารักสวยๆก็มีนะ แต่ว่า อยู่ที่บ้านเรามีเยอะแล้ว เราจะไม่ซื้อ ตอนนี้6 โมงแล้วทุกคน เดี๋ยวเรา ออกไป หา
Ja, ich muss sogar nochmal in die Anstellung.
ร้านอร่อยอร่อย ทานข้าวเย็นกัน
Bin halt nicht sicher. Ja, müssen.
วันนี้เราจะ ไป ตำราเมนกันนะคะ ข้าวเย็นวันนี้ คิดถึงราเมนมาก อยู่ที่ไทยหากินได้ง่าย ๆนะคะ ร้านอร่อยๆเนาะมีเยอะแยะเลยโออิชิอิพุโดอะไรแบบนี้นะ แต่ที่เยอรมันเนี่ย เราต้องมาที่ Düsseldorf นะ ถึงจะได้กินราเมนอร่อยๆทุกคน ราเมนทงคัตสึเป็นราเมนน้ำซุปกระดูกหมูอะเป็นน้ำซุปที่ทำยากมากๆ และ จะหาร้านอร่อยๆกินจริงๆ คือหายากนะทุกคนที่เนี่ย แต่เราก็เจอนะที่ Düsseldorf เราก็เลยชอบมาที่นี่นะคะ ปีหนึ่งเนี่ยต้องมาแหละ ครั้งสองครั้งนะ เคยทำกินเองแล้ว น้ำซุปใช้เวลา2 วันค่ะ ต้ม โอ้ไม่ไหว ถ้าช่วงไหนที่เราไม่ได้ทำงานนะคะ เราหยุดพักร่างพักสมองกัน เราก็จะมาที่ Düsseldorf ค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านทาคุมินะคะ มีหลายสาขาเลยที่เยอรมันนะ ที่ Düsseldorf นี่ก็มีประมาณ2สาขา3สาขาได้โอ้ยต้องรีบข้ามถนนปุ๊บทาคุมิสาขาแรกนะคะ คือคนเต็มตลอด <laughs> สาขา2เนี่ยเราจะชอบมาเพราะว่าเราจะมีที่นั่งเร็วได้ที่นั่งเร็วนะ นี่เลยร้านประจำไปเข้าไปโอเคมาแล้ว
So, hinten, dann gehe ich auf
เครื่องดื่มเราจะชอบดื่มคิรินเบียร์ vom Fass คิรินเบียร์จากถังไม้ อันนี้อร่อย เราจะสั่งมาแชร์กับเฟลิกซ์สองคน ราเมนเอาอะไรดีนะ มิโซะราเมน มีโชยุราเมน แล้วก็ทงคัตสึอันนี้ต้องมากินเพราะว่ามันทำเป็นซุปที่ทำยากเขาจะชอบสั่งทงคัตสึมาล่า spicy นะคะ นี่เลยพริก2เม็ดจุกๆ นี่เลยอันนี้อร่อย แล้วเราก็จะสั่งท็อปปิ้งเพิ่มดีนะนี่เอานี่ดีกว่าไข่ออนเซ็นแล้วก็ผักช้อย ผักช้อยก็คือผักกวางตุ้งนั่นเอง ของทานเล่นก็จะมีเกี๊ยวซ่าต่างๆ We have letztes Mal das auch nicht schlecht. รอบที่แล้วเราสั่งอันนี้อร่อย รอบนี้ขอสั่งอันนี้ลองดู คือทอดทั้งชิ้นเลย
Mit Ei, Nori und auch Pak Choi dazu.
ได้ Knoblauch ฮะ
Und dann natürlich hier Chili und Knoblauch. Die beide.
นะข้างในตรงนั้นที่เห็นควันขึ้นๆก็คือเป็นครัวเขานะ เราเคยนั่งตรงบาร์ตรงนั้นแล้ว เราจะเห็นว่าเขาทำอาหารยังไงทำราเมนยังไงเลย จะมีหม้อต้มซุปหม้อใหญ่เบ้อเริ่มเลยตรงนั้น โอ้
Schön. Oh, mein Rucksack ist ein bisschen.
อันนี้เบียร์
Die Theken sind voll. Zum Wegschmeißen. Guck mal.
ซัม จริง อ๋อ เกี๊ยวซ่าทอด มาลองกันเลย อ๋อ
Ich sauf immer mit links.
ตามด้วยเบียร์
Bier ist gut.
Immer gut.
Nee, nicht immer.
เบียร์ Kirin เบียร์
Ach so, ja, das schon. Aber das Bier war echt nicht gut.
อร่อย อันนี้ชิ้นสุดท้ายของแพลวแฮ่ๆไปลุยเลยทุกคน อร่อย ชิ้นกำลังพอดีไม่ใหญ่มาก ค่ะ ว้าว Dankeschön.
Dankeschön. Ja, sehr gut.
Yep. <laughs> อันนี้ของแพลว ราเมนหมาล่า หอมมากๆเลยทุกคน ของฟิลิก มีผักชี มีชาชูบึ้มๆแบบนี้2ชิ้นนะคะ นี่พริกหม่าล่าข้นๆเลยทุกคน อันนี้ไข่ออนเซ็นที่แพลวสั่ง เป็นท็อปปิ้งแยกไป โอ้ย ดืดๆๆๆอันนี้ ผสมให้เข้ากันนิดนึง ตอนนี้ผสมเริ่มเละเทะแล้ว ชิมน้ำซุปทุกคน รสชาติที่เราคิดถึง ไป อร่อย เข้มข้นมาก น้ำซุปกระดูกหมู โอ้ schön scharf เผ็ดกำลังดีเลย อร่อย เราเก็บเอาไว้กินทีหลัง ถ้าเกิดไม่แตกก่อนนะ <laughs> เอาไว้ข้างๆก่อน
Scharf.
ชาร์ฟ
Die
ไข่ออนเซ็นและผักชี
anstrengendste selber zu machen.
ลุย
Weißt du, bei Tonkotsu Ramen und so, du musst halt voll zwar nicht, aber wenn du halt gleich so einen Bottich machst.
อร่อย เนี่ยร้านโซโบโร
Ja, die haben noch offen, oder?
คือยังเปิดอยู่นี่นะ ร้านนี้ก็มีเค้กอร่อย
19.
เหมือนกัน ฮัลโหล นี่ร้านนี้เค้กอร่อยเป็นร้านเล็กๆเอง
Guck dir
แต่มีเค้กน่าอร่อย Karotten
Scheiße.
Hier.
Ja, nee, sonst nehmen wir das mit und dann.
Okay.
Weil wir essen das auch gern selber.
Ja, dann nehmen wir mit.
Also wir machen auch oft die Schokolade selber.
<laughs>
Oder wir kaufen bei Dings Milo oder sowas.
Super. Hm?
Bei dem.
Ja.
Ja, das ist.
Ah, versteht.
Aber gehört schon irgendwie dazu, ja, so zum Kuchen.
Ja, warm Getränke immer. Soboro อร่อย
Danke, ciao, schönen Abend.
Tschüss.
<laughs> Danke.
ชาดาดา ปุ่ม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 แล้วเราก็ได้เค้กกลับบ้านนะคะ เอาไป กินที่บ้าน
Warum habe ich dir jetzt kein Trinkgeld gegeben? Ich habe das Geld.
เดี๋ยวเราเอาเค้กกลับไปกินที่ที่พักนะคะ แล้วก็ชงชาร้อนๆกินด้วย เพราะว่านั่งร้านตอนนี้คาเฟ่มันคือเขาจะปิดร้านแล้วไง อีก10 นาทีก็จะทุ่มหนึ่งนะคะ <laughs>
Fein.
Morgen hole ich Geld.
Kuchen เค้กมาแล้
Wie bitte?
ว
Hole ich Geld, wir konnten ja heute nicht zur Bank fahren.
Die Hexe von Endor.
ชูเฟ่มีความนุ่ม
Da würde ich sagen, das ist nicht okay.
แล้วก็
Ein Käse für 6
Boah,
หวานไม่มาก
Euro, gell?
nee.
Bringe ich morgen zurück.
Die würden dann sagen, ja, das ist ein Hartkäse.
Nein, ich hab die Dinge, ich hab die Rechnung.
Nee, die würden sagen, das ist ein Hartkäse und Hartkäse, da ist ja nicht so schlimm.
Ich würde sagen, was will das Nee, nein, ich sag, der Eltern sind doch.
Ja, wir,
Ja.